อ่ะนะคะท่านผู้ชม
ศูนย์สี่เก้าอย่าลืมตัดสองตัวด้วยครับเด้อ
ว่า เอฟ ซี ฟังแน่เจ๊ตังจับปิงปองก็ได้สี่เก้าโอ้สี่ศูนย์นั่น
สำหรับพรุ่งนี้นะครับ เพราะว่า เพราะว่าพรุ่งนี้นะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี นะครับก็บอกว่าให้เอาซื้อผลไม้นะครับเพิ่นรวมทำบุญกับแอดมินมาห้าร้อยนะครับเดี๋ยวแอดมินจะซื้อผลไม้ไปให้กับอ้ายบุญมีกับย่างงาเด้อมืออื่นรอติดตามนะครับเด็กย่างงากับอ้ายบุญมีเพิ่นจะเขียนให้ตัวใดนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอโชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อก็ขอบคุณสายบุญทุกๆท่านด้วยนะครับขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ
ขยายตัวเลขนะคะ
สวัสดีครับ
ขยายตัวเลขให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะคะสำหรับตัวเลขแนวทางนะคะอันนี้จะเป็นของบุญธรรมนำโชคนะคะท่านผู้ชม ก็บุญธรรมก็ขอเป็นตำลาวนะคะมาฝาก เอฟ ซี นะคะเพราะว่าขอต่องวดเลยนะคะ อ่ะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับท่านไหนที่เข้ามาเนาะ อ่ะหลังจากที่ดูคลิปตัวนี้เสร็จแล้วนะคะแอดก็จะแบ่งปันแนวทางของ อ่า อ่า โชคลาภนะคะในช่วงห้าโมง หกโมงแล้วก็ทุ่มหนึ่ง ของพรุ่งนี้นะคะหลังจากที่ตัวเลขตามนอยออกแล้วนะคะ มันออกตัวใดแล้วบัดนี้พี่น้องเขาท่านในเบิงอยู่ ฮะ ออกตัวใด ออกตัวไหน ออกไปพี่น้อง ตำวี่ออกไป โอ้ถ้าใครวิ่งรูดศูนย์ไม่ผิดหวังเลยได้วันนี้น่ะ ใช่ไหม ใช่ไหมคะ แมนบอ ใส่เบิ่งไม้กะดู ป้าดผู้ใดวิ่งรูดศูนย์ สด วี ไอ พี เห็นชัดไหมคะท่านผู้ชม คือบ่เห็นเลขบานนี่ หาเบิ่งก่อนเด้อ ตำวีออกวันไหนท่านผู้ชม ออกหรือยังตัวไหนแอดไม่ได้ดู ป้าดออกตัวเก่าแหม สามสอง ออกตัวเก่าก็พิเศษเลย ออกตัวเดิมนะคะ ก็สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่ตำวีออกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปเอ่อแอดกับเพื่อนๆนะคะ ที่แอดมาหาเจ๊ตังเนาะ สำหรับใครที่แอดไลน์มานะคะ ก็หลังจากลงไลฟ์สดนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปทักเนาะ อ่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ รอสักครู่จ้าพี่น้อง รออีกหนึ่งนาทีเท่านั้นนะคะ ก็จะเห็นแล้วว่าจะได้ตัวไหนเนาะ เฉพาะกิจสี่หนึ่งหนึ่งกับศูนย์เจ็ดกาชาดสี่ศูนย์แปดกับเก้าสองพิเศษหนึ่งสองสามกับห้าศูนย์นะคะ ปกติสี่เจ็ดสี่แล้วก็หกเก้า วี ไอ พี นะคะ เลขล่างออกไปแล้วสามสองก็ เดี๋ยวมารอลุ้นเลขบนกันนะคะว่า มันจะออกโตใด นะคะ ทักทายนะคะ ก็เจ๊ตังพารวยนะคะ แล้วก็แนวทางโชคลาภนะคะ แล้วก็ สุภลักษณ์สีแสงนะคะ แฟนเพจแฟนช่องนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์อยู่ที่ จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะอำเภอสมเด็จนะคะ อยู่ที่ ตำบลมหาชัยนะคะ อยู่ที่ทุ่งนานะคะ อยู่บ้านสวนแอดมินนะคะ เจ๊ตังคนผู้ไทยนะคะ สำหรับท่านไหนที่เข้ามานะคะ ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะสำหรับตัวเลขแนวทางของแอดมินนะคะ จะเน้นแบ่งปันเท่านั้นนะคะ ทางเพจทางช่องนะคะ ไม่มีปักหวยปักหมุดปักเว็บการพนันนะคะ ก็ฝาก เอฟ ซี ไว้นะคะ ใต้คลิปวิดีโอของเราไม่มีลิงก์นะคะ เพราะฉะนั้นก็ฝาก เอฟ ซี ไว้อย่าไปหลงเชื่อมิจฉาชีพห้ามกดเข้าไปนะคะ ต้องบอกไว้ก่อนเด้อ อ่ะกำลังลั่นอยู่พี่น้องเหลืออีก สามสิบวิ อึดใจเดียว รอสักครู่ เดี๋ยวแอดจะให้ตัวเลขแนวทางไปเลยนะคะ โอ้ ตัวเลขมาเขียนก็บาดเด ใกล้แล้ว ใกล้ถึงเวลาแล้ว จะมาแล้ว เลขล่างมันหายเพิ่นหายสามสองเดี๋ยวมาเบิ่งเลขบนนะคะ ขอให้มา ขอให้มา ขอให้มาศูนย์สี่ ศูนย์สี่ได้บ่ถ้าบ่แม่นศูนย์สี่กับสองสี่สองสอง แต่ว่าคันซ้ายรูดกับบ่ผิดหวังหรอวะพี่น้องมื้อนี้เพราะว่าให้ไปในกลุ่มน่ะเด่นเด่นสี่รองศูนย์ไงถ้าสายรูดมันสามน้อยน่ะมันได้อยู่แล้ว เด่นสี่รองศูนย์ ตึ๊ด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 เอาเอา อีกนิดนึงนิดนึงพี่น้อง มาเร็ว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  มาแล้ว หืม หกหกห้าพี่น้องโอ้ บ่ขาวเลยนะคะ เอ่อหกหกห้านะคะมันไม่เข้าเนาะถ้าเป็นไอ้นี่ ถ้าเป็นไอ้สายรูดเราไม่เข้านะคะมันจะเข้าแต่ปกติแล้วก็พิเศษอ่ะเดี๋ยวเราทำตัวเลขให้กับ เอฟ ซี ไปเลยนะคะสำหรับ ท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราต้องเขียนผลมันไว้ในจักน้อย ใช่ละเอาปากกาก่อน เดี๋ยวปากกาก่อนนะคะ เขียนตัวเลขไว้ก่อน อันนี้มันมาหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองสามแล้วก็ห้าศูนย์ แล้วก็สี่เจ็ดสี่แล้วก็ หกเก้า หกหกห้า สามสองอ่ะโอเคนะคะเดี๋ยวเราจะจับตัวเลขให้กับ เอฟ ซี เลยนะคะ เบิ่งกันด้วยพี่น้อง ว่าจะมีตัวไหนบ้างนะคะ สายรูด เลขสอง หนึ่งสอง เดี๋ยวเราจะคิดคำนวณสดๆให้ เอฟ ซี เลยนะคะพี่น้อง เจ๊ตังก็ จะคำนวณแบบ สดๆนะคะให้กับ เอฟ ซี เนาะ ใครที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะก็ เดี๋ยวมาลุ้นกัน อ่ะอันนี้จะเป็นตัวเลขนะคะ สายรูดก็จะมี จะมี เด่นหนึ่งนะคะ เด่นหนึ่งรองศูนย์เด้อพี่น้อง เด่นหนึ่งรองศูนย์นะคะ จับคู่นะคะ จะให้แค่สี่คู่เนาะ หืม หายไปสี่แล้วนี่วะ หนึ่งแปดอ่ะ ก็ หนึ่งสามหนึ่งสามหนึ่งศูนย์หนึ่งสามหนึ่งสามหนึ่งศูนย์ หนึ่งแปดแล้วก็สามแปดแล้วก็สามศูนย์ นะคะ เอาอีกตัวหนึ่งก็เป็นแปดศูนย์ ให้หกตัวก็แล้วกันเนาะมันบ่ลงตัว เอาแบบลงตัวเลย อันนี้เป็นเลขมงคลของพรุ่งนี้นะคะสามารถเสี่ยงโชคลาภได้ก็คือ ทั้งวันได้เลยนะคะแอดให้ จะประมาณนี้ สำหรับท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะก็ถ้าอยากได้ตัวเลขแนวทาง เราจะเน้นไปที่พรุ่งนี้ หนึ่งศูนย์นะคะ โอเค เรียบร้อยจ้าพี่น้องนะคะ สรุปก็คือ ให้ เอฟ ซี ดูนะคะ ไปลืมวันที่ เอาเป็นวันที่นะคะ ขอบคุณนะคะ อันนี้นะคะจะให้แบ่งปันแนวทางเป็นของวันพรุ่งนี้นะคะ อ่ะเพราะว่าถ้าใครที่เข้ามาติดตาม รับชมนะคะก็ให้แนวทางไปเลยนะคะ โอ้นี่เด็กเขาเขียนไว้อยู่เด็ก อ่ะวันที่แปด เขียนหน่อยดู ก็ได้หายมาโดนแล้วเนาะพี่น้อง สายรูดอย่าลืมนะคะ สายรูดมันก็หลุดยากอยู่นะ ฝาก เอฟ ซี ไว้นะคะสำหรับท่านไหนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ อยากได้เลขมงคลนะคะ เลขนำโชคพรุ่งนี้นะคะ ตัวเลขนำโชคของหมออื่นด้วยท่านผู้ชม อ่ะให้ไปก่อน เดี๋ยวเด้อ อ่ะ ใครที่อยากได้แนวทางนะคะ แบ่งปันให้กับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ก็ขอให้ โชคดีมีโชคลาภเฮงๆ ปังๆรวยๆนะคะสำหรับตำนอยในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็สายรูดนะคะ ก็เด่นหนึ่งรองศูนย์นะคะสำหรับเลขในวงกลมนะคะ ก็จะเป็นเอ่อเลขเด่นแล้วก็นำมาจับคู่ได้เลยนะคะ มีหนึ่งมีศูนย์มีสามมีแปด จับคู่เป็นหนึ่งศูนย์หนึ่งสามสามศูนย์สามแปดหนึ่งแปดแล้วก็แปดศูนย์นะคะ ย้ำนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้นะคะเอสก็ จะขอจบคลิปจบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภนะคะเฮงๆ ปังๆรวยๆนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน คลิปหน้าไลฟ์หน้านะคะมื้ออื่นแม่นด้วยจ้ะพรุ่งนี้นะคะ เป็นวันที่แปดนะสำหรับใครที่ตำนอยพรุ่งนี้นะ ตำนอยพรุ่งนี้นะคะ คือจริงๆจะเน้นไปที่ เอ่อ จะเน้นไปที่ฮานอยตำนอย วี ไอ พี จะเน้นไปที่ V นะ ส่วนมากมันจะเน้นไปที่ ปกติแล้วก็ V นะคะ ก็เน้นไปที่ V ก็ได้แต่ถ้าอยากเสี่ยงโชคลาภพิก็พิเศษก็ลองดูนะคะ สวัสดีนะคะ ก็อ่ะเดี๋ยวเอสขอตัวลงก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุกแชร์ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ใครโชคดีมีโชคลาภอย่าลืมทักแชทแอดไลน์มานะคะ สวัสดีค่ะ